สำหรับวันนี้จะมา แนะนำเกี่ยวกับการเรียกรายงาน PO ในขั้นแรกนะครับให้เราไปในส่วนหน้าเปิดส่วนเพิ่มเติม อ่าเลือกส่วนเพิ่มเติม แล้วก็
อะไรเนี่ย
อาจจะเข้าไปที่งานระบบจัดซื้อจัดจ้าง
อ่านไปเลย
อ่ามองอ่านั่นแหละ
ซอยเนี่ย
อ่า แล้วก็เลือกรายงาน
โอ้ยนี่ก็ชะเง้อนั่นก็กลาง
จากนั้นให้เลือก แซด เอ็ม เอ็ม PO Report
เอาเอาเอาหน้านิดนึงเอาหน้านิดนึง
อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไป
ถ่ายหน้านิดนึงถ่ายหน้าสวยๆนิดนึง
แล้วก็จากนั้นอ่าดูที่ขอบเขตของรายการ อ่าแล้วเลือก เอ แอล วี อ่าเป็นเป็นข้อมูล
ช้า
จากนั้นดูที่กลุ่มการจัดซื้อก็เป็นรหัสของอ่าหน่วยงานของเรา จากนั้น เลือกวันที่ในเอกสารเพื่อที่จะดูว่าเราจะเอาในช่วงเวลาไหน
ๆเอาของเดือนนี้
ของเดือนเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เอา
ถึงวันนี้สิบเก้า อ่าหลังจากนั้นกดที่รูปการแสดงผลนาฬิกา อ่ารายงานก็จะออกมา เสร็จแล้วจากนั้นเราให้เรากดที่เลือกที่ไฟล์เฉพาะ spreadsheet เป็นที่รูปดิที่รูปอ่ะ อ่า เลือก spreadsheet ติ๊กถูกจากนั้นอ่าเลือก directory ที่ต้องการจะเก็บ แล้วก็ชื่อไฟล์
เออจะได้รีบเหรอ
อ่าใส่ report ก็ได้ อ่า แล้วกด save แล้วก็ generate อ่าแล้วก็ปิดมาดูทีนี้ก็จะไปโชว์ที่ที่เราที่เก็บไว้คือหน้าจอ desktop อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกด ก็ขยายไฟล์ให้เรียบร้อยดูก็จะมีข้อมูลต่างๆตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่เราอ่าเลือกวันที่จะให้เขา report เรียบร้อย